ใครมากกว่าสามร้อยมีไหมใครมากกว่าสามร้อยมีไหม สามห้าสิบสามร้อยห้าสิบมีมากกว่านั้นไหมครับมีมากกว่านั้นไหมมีมากกว่านั้นไหมสามร้อยห้าสิบนับหนึ่งมีมากกว่านั้นไหมครับนับสองมีมากกว่านั้นไหมครับนับสามให้พี่ผู้หญิงเข้าไปเลย โอ้โห โอ้โหจัดไป จัดขึ้นมาจัดขึ้นมา จัดขึ้นมาจัดขึ้นมา มา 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 ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ประมูลนะผมแถมนะ นะผมแถม เนี่ยกล้วยไม้กองเนี่ย ร้อยเดียวแถมอีกหนึ่งตะกร้าเร็ว ร้อยห้า ร้อยห้าไปแล้ว ร้อยหก ร้อยเจ็ดใครมากกว่าร้อยเจ็ด เร็ว สองร้อย สองร้อยแล้วสองร้อยแล้วสองร้อยนับหนึ่งมีมากกว่านั้นไหม สองยี่สองยี่ใครมากกว่าสองยี่ใครมากกว่าสองยี่ใครมากกว่าสองยี่เร็วสองสี่ใครมากกว่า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 สองสี่แล้วครับเร็วครับเร็วครับเร็วครับ สองห้าสองห้านับหนึ่งใครมากกว่าสองห้ามีไหม สองแปดนับหนึ่งใครมากกว่าสองแปดมีไหมเร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเต็มเต็มนับหนึ่งนับสองสองแปดนับหนึ่งนับสอง นับสามแถมไปด้วยถุงใหญ่ นี่ เดี๋ยวหาว่าพี่ต๋องไม่แน่ จัดไป โอ้ยหม้อข้าวเล่นหม้อเลยเหรอหม้อทั้งชุดเลย โอ้ย แถม ไม่พออ่ะผมผมผมเห็นอันเนี้ย เนี่ยของเพื่อนผม <laughs> ของเพื่อนผม เออ ตรงเนี้ยไม่แพงร้อยเดียวใครมากกว่าร้อยยกมือเร็ว สองร้อยสองร้อยนับหนึ่งมีไหม มีไหม สองร้อยห้าสิบมีมากกว่าสองร้อยห้าสิบมีไหมครับมากกว่าสองร้อยห้าสิบมีไหมมากกว่าสองร้อยห้าสิบมีไหม มีไหมครับมีไหมครับ สองเจ็ดสองเจ็ดมีมีไหม สามร้อย เอ้าสามร้อยแล้ว สามยี่มีใครมากกว่านั้นไหมครับมีมากกว่านั้นไหมสามยี่ สามร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบพี่ สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบพี่สามร้อยห้าสิบแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบพี่สะใจกันไปเลยดีกว่าตุ้มตุ้ม ว่าไงว่าไงว่าไง สามสิบเก้าสามร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเอาใครมากกว่าสี่ร้อยว่ามาสี่ร้อยนับหนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบพี่ว่าไง สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยห้าสิบ พี่ไม่ใจเลยเพิ่มอีกนิดนึงสิ สี่ร้อยห้าสิบนับหนึ่งนับสองว่าไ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 งนะ อ้าวว่าแล้วไม่ยอมหกแล้วสี่ร้อยหกสิบแล้ว พี่ว่าไง สี่ร้อยหก หนึ่งสองสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยแปดสิบว่าไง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  จัดเต็มไปเลยดีกว่าน้องเว้นับหนึ่งนับสองนับหนึ่งนับสอง สี่ร้อยเจ็ดสิบครับ สี่แปดสี่แปดเขาสี่แปด เขาสี่แปด ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมมีอะไรเปล่าเออเออมีเมียมาคุม มีเมียมาคุมมีให้กำลังใจนั่นผัวให้กำลังใจเอาว่ากันมาเร็ว เร็วอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยห้าร้อยยี่สิบมีแถมมีแถมมีแถม เร็วห้าร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบว่าไงนับหนึ่งนับสอง ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยห้าสิบว่าไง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 พี่ว่าไงห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบนั่นผัวให้กำลังใจนี่เมียให้กำลังใจเออดูดิว่าใครจะได้วะเออจัดไปจัดไปจัดไปเร็วว่าไงว่าไงเมียว่าไงเมียไม่สู้ เจ๊ได้ไป โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย